พื้นไม่เท่ากัน อาร์ ที ร้อยสิบนะคะตัวนี้ สีเดิมเครื่องเดิมค่ะ เดิมๆไม่เคยเปิดเลย เดินเบานิ่มนะคะ อาร์ ที ร้อยสิบราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะคะ เป็นเครื่องเดิมไม่เคยเปิดเดิมทุกอย่างเดิมทั้งหมดเลยสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ เครื่อง อาร์ ที ร้อยสิบ เบอร์ติดต่อร้านนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ หก ห้า สี่ เจ็ด แปด สอง หก เก้า สาม สอง เบอร์นี้มีไลน์นะคะ สามารถแอดไลน์โทรเปิดกล้องดูสินค้าจริงได้เลยค่ะ หากสนใจสินค้าตัวไหนนะคะ สามารถทักไลน์ได้ หรืออาดูรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้าได้ใน เพจสมยศเจริญยนต์นะคะ อาร์ ที ร้อยสิบ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย ค่ะ ส่วนตัว อาร์ ที ร้อยสี่สิบ ทั้งสองตัวนะคะ ราคาจะเท่ากันเลยอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทนะคะสำหรับตัว Thunder และ Thunder X ตัว ร้อยสี่สิบ นะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะจะเป็นเครื่องตามสภาพนะคะ อี ที แปดสิบ ตัว อี ที แปดสิบ จะเป็นตามสภาพแบบที่เห็นเลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย สำหรับลูกค้าที่ต้องการเอาไปใช้งานตั้งทิ้งไว้นะคะใช้งานได้เลยสำหรับตัว อี ที แปดสิบ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ช่างติดคลิปให้ชมเพราะว่าเริ่มมืดแล้ว จะเป็นเครื่องตามสภาพนะคะ สภาพเครื่องก็คือใช้งานได้ เครื่องติด สำหรับตัว อี พี แปดสิบ ราคาจะอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาท สำหรับลูกค้าที่อยู่บริเวณใกล้ๆนะคะ ถ้าเกิดเข้ามาดูเอง มาเลือกสินค้าเองอที่ร้านมีส่วนลดให้นะคะสำหรับลูกค้าที่มารับสินค้าเอง ถ้าในกรณีให้ร้านส่งให้ร้านมีบริการส่ง ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้แต่ละพื้นที่ถ้าเป็นพื้นที่ที่ติ๊กเดินทางเองก็จะมีบริการเก็บเงินปลายทาง การทำสัญญาซื้อขายระหว่างร้านกับลูกค้านะคะ ก่อนที่จะเดินทางและสามารถส่งสินค้าในกรณีภาคใต้ส่งสินค้าที่ขนส่งเอกชน ติ๊กก็จะตีลังไม้ถ้าเป็นกรณีเครื่องนะคะ ถ้าเป็นโครงเราก็จะ เอาไปทั้งชุดเลย แล้วก็ส่ง เพื่อที่จะส่งให้ลูกค้าแต่คราวนี้ค่ะระยะเวลาการขนส่งของแต่ละพื้นที่จะไม่เท่ากันสามวันสี่วันแล้วแต่ขนส่งแต่ละที่จะวิ่งส่งลูกค้าถึงบ้านนะคะ บางขนส่งเขาก็จะส่งถึงบ้าน บางขนส่งก็จะให้ลูกค้าไปรับที่ ศูนย์รับสินค้านะคะ สำหรับตัว อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัว Thunder เป็นตัวตุ้มสามแฉกอัตราเร่งจะมีอัตราเร่งสูงนะคะ ตัว ชุดไดสตาร์ทเป็นชุดไดสตาร์ทโรงงาน สำหรับตัว อาร์ ที นี้นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ Thunder X ตัว อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ Thunder X ก็เป็นตุ้มสามแฉกเหมือนกัน ทั้งสองตัว จะ เป็นตัวมือควงราคาจะเท่ากันอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน จะเป็นตัวตาฟ้าเหมือนกันทั้งคู่ ลูกค้าบางท่านต้องต้องการเครื่องอ่าไฟตาฟ้า ตาฟ้าก็คือรุ่นสุดท้ายนี่แหละค่ะ จริงๆแล้วอ่ะ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ มันก็จะมีซูเปอร์วาลด้วย แต่คราวนี้ซูเปอร์วาลตอนช่วงนี้ค่ะ ติ๊กยังไม่มีเข้าเลย ก็จะมีอ่าตัว Thunder และ Thunder X เท่านั้น และตอนนี้เหลือสองตัวสุดท้ายก็คืออย่างละรุ่น ให้ลูกค้าเลือกนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการตัวไดสตาร์ทก็จะมีตัวนี้เป็นตัว Thunder ถ้าต้องการมือควงก็จะมีตัวนี้เป็นตัวอ่ามือควง แต่เป็นรุ่น Thunder X จะไม่ใช่รุ่น Thunder ตัวนี้จะเป็น Thunder ราคาเท่ากันเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้สนใจถ้าต้องการโทรเปิดกล้องก็ add ไลน์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ห้า หก ศูนย์ เบอร์นี้มีไลน์ต้องการ add ไลน์อีกเบอร์หนึ่งก็ได้ค่ะ ศูนย์ หก ห้า สี่ เจ็ด แปด สอง หก เก้า สาม ตัวนี้อ่าเบอร์นี้ก็มีไลน์เหมือนกัน ติ๊กเปิดบริการทุกวัน อ่าตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม ถ้าลูกค้าต้องการมาที่ร้านนะคะ เปิดถึงหนึ่งทุ่มเลย แต่ร้านเราจะอยู่ด้านใน ถ้ากรณีลูกค้าเดินทางมาจังหวัดไกลๆ จะมาดูสินค้าเอง หาร้านไม่เจออ่า search Google Map ได้เลยค่ะ สมยศเจริญยนต์มันก็จะขึ้น หรือถ้า search Google Map ไม่เป็นอ่าลูกค้าเดินทางมาที่อ่ากระทุ่มแบนแล้ว อยู่ตรงไหนโทรมาหาติ๊กนิดนึงเดี๋ยวติ๊กแจ้งว่าร้านอยู่ช่วงไหนอยู่ตรงไหน แล้วก็อาอาจจะนัดออกไปรับลูกค้าเพื่อที่จะเข้ามาที่ร้านนะคะ เพราะร้านเราอยู่ด้านใน ติ๊กจะไม่ได้อยู่ในตลาดนะคะ เพราะว่าบางทีเรามีลูกค้าที่ซ่อมเครื่องอ่ะอีกเรื่องหนึ่งคือที่ร้านรับซ่อมเครื่องอ่ารับติดเครื่องใหม่ รับแต่งเครื่องด้วย ลูกค้าที่อยู่บริเวณใกล้ๆอ่าจะเอาเครื่องมาซ่อม จะเอาเครื่องมาเช็คสภาพ หรือจะเอามาแต่งเครื่องอ่าเข้ามาทำที่ร้านได้นะคะ ร้านก็จะมีการตรวจเช็คให้ มีบริการถึงหน้าบ่อหน้าฟาร์มสำหรับลูกค้าบ่อกุ้งบ่อปลาหรือว่าลูกค้าที่ต้องการให้ร้าน service แต่ในกรณี service ลูกค้าต้องมีเครื่องสำหรับให้ร้านทำหรือร้านซ่อมหรือเช็คสภาพสามเครื่องขึ้นไปนะคะ เพราะว่าระยะเวลาในการเดินทางอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าไปเครื่องเดียวบางที ทางร้านก็จะต้องมีคิว มันก็จะไม่สะดวก ถ้าเกิดว่ามีจำนวนเครื่องตั้งแต่สามเครื่องขึ้นไป ติ๊กบริการให้ถึงหน้าบ้านเลย พูดง่ายๆว่าเออ ไปเช็คสภาพให้ แล้วก็หรืออาจจะยกเครื่องมาทำที่ร้าน หรือถ้าเกิดว่าให้ไปซ่อมที่นั่นติ๊กก็ต้องดูว่า จากสภาพของเครื่อง ต้องเช็คอะไรบ้าง ต้องซ่อมอะไรบ้าง ต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็จะแจ้งลูกค้าสามารถทำให้ลูกค้าได้ที่นั่นเลยหรือเปล่า อันนี้เราต้องมาคุยรายละเอียดกันนะคะร้านสมยศเจริญยนต์ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ